ปล่อยให้มันไหลขึ้นไปอ่ะ
ต้องลอยตัวไงลอย
ปล่อยปล่อยให้มันดันดันลงไปอ่ะ ถ้าโชคดีไม่ลงไปกระแทกอะไรก็ไม่ตาย
ก็ลอยลอยหงายลอยให้มันดันไปเรื่อยๆอ่ะเหรอ
ให้มันดันมันจะมันจะกดมันจะดูดลงไปน้ำอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ก็ปล่อยให้มันดูดลงไป
อ่ะแล้วเราจะก็เราก็หายใจไม่ออกอ่ะดิ
ก็ต้องการหายใจไง
อ่ะแล้วเราจะ
มันแล้วพอดูดลงไปอ่ะมันจะมีดันมันจะมีช่วงที่มันดันขึ้นมา
เหรอ
ดันขึ้นมาก็ หลุด
ถึงเวลานั้นก็ตก
แต่ว่าลงไปก็โดนกระแทกตายไปแล้ว ข้างล่างมันมีขอน อันตรายมาก
เออเพราะว่ามันดูดอะนะ
อ่ะอนุโมทนาบุญโอ้
เออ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  อืมโอ้โอ้โอ้เออ เกตโอ้เกตมาทำบุญ เกตร้องไห้ใหญ่เลยเกตง่วงนอน น้ำวน น้ำวนติ้วติ้วเลย จ๊ะเอ
สีถุงมือ
เออ เกตเอ้ย อ่ะให้นั่งกับแม่ อืม
เออเกาะพ่อไว้เกาะพ่อไว้
อืม
แกะแกะปลา
โอ้ โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่า อ่า โอ้
พอเรือเรือจะเลี้ยวเข้าเนี่ยมันจะกระแทกหัวโค้งนี่มันก็ไม่ค่อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกับพ่อเดี๋ยวไปอ่ะ
อืมอ่ะไป อืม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  อืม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 นอนนอนนอนอืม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  อืม อืม อืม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  อืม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  อืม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  บ้านนี่เป็นบ้านราชการหรือบ้านคนธรรมดาวิ เนี่ย ตรงนี้มันแถวโรงพยาบาลอยุธยาปะ
ใช่
ฮะ เนี่ยมันเดอะศาลาศาลาก็อยู่แถวๆเนี้ย ใช่ ไหม
ตรงนี้แถว
เอ้ยนี่โรงเรียน
แถววัดไอ้นี่ วัดที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผักหวานอะ
อ๋อพอกินเด็กหวาน อืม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  อืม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 
ป่ะ
บาย
อ่ะโอ้ถือ ถือร่มด้วย
น้ำเยอะตกไปเดทเลยได้เลยพี่กันอยู่ได้พี่กัน
อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไป
พี่กัน fall down อะ
ร้อน
อืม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  พี่กันหันมาทางนี้ดิ daddy หันมาทางนี้ดิ จ้าเอมาทำบุญค่ะวันนี้มาปล่อยปลาวัดพนัญเชิงค่ะ
โอ้อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปตั้ง
อ่าอ่า เด็กหลับแล้ว งงเงมาก
ปล่อยปล่อยให้มันดันดันลงไปอ่ะ ถ้าโชคดีไม่ลงไปกระแทกอะไรก็ไม่ตาย
ก็ลอยลอยหงายลอยให้มันดันไปเรื่อยๆอ่ะเหรอ
ให้มันดันมันจะมันจะกดมันจะดูดลงไปน้ำอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ก็ปล่อยให้มันดูดลงไป
อ่ะแล้วเราจะก็เราก็หายใจไม่ออกอ่ะดิ
ก็ต้องการหายใจไง
อ่ะแล้วเราจะ
แล้วมันแล้วพอดูดลงไปอ่ะมันจะมีดันมันจะมีช่วงที่มันดันขึ้นมา
เหรอ
ดันขึ้นมาก็ หลุดออกไป
ถึงเวลานั้นก็ตก
แต่ว่าลงไป